สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา BY Nunny ช่องสำหรับการท่องเที่ยวแนวครอบครัว แนวการถ่ายภาพของทางช่องเป็นแนว Vlog YouTube เป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่ง ไม่ใช่แบบสารคดี ดังนั้นจึงมีการเคลื่อนที่ของกล้องในลักษณะเดินชมสถานที่ต่างๆ ไม่มีคำหยาบใดๆในวิดีโอ เด็กๆน้องๆหนูๆสามารถรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทางช่องจะพาทุกคนไปสำรวจวัดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและปริศนา นั่นก็คือวัดเจ้าย่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดเจ้าย่าแห่งนี้เป็นวัดร้างที่ตั้งอยู่ริมคลองสะบัว นอกเกาะเมืองอยุธยา ห่างจากวัดหน้าพระเมรุไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ที่นี่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างขึ้นในสมัยใด แต่มีการสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น และได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆ จนถึงสมัยอยุธยาตอนปลาย ลองนึกภาพตามนะคะทุกคน อยุธยาในสมัยนั้นคงจะรุ่งเรืองมากๆ วัดเจ้าย่าก็คงจะเป็นวัดที่สวยงามและสำคัญ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดเจ้าย่าก็เลยถูกทิ้งร้างไปอย่างน่าเสียดายก่อนที่จะได้รับการฟื้นฟูในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ก็ถูกทิ้งร้างอีกครั้งประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก กรมศิลปากรก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดเจ้าย่าเป็นโบราณสถานของชาติ และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ได้มีการขุดแต่งและบูรณะปฏิสังขรณ์ ทำให้เราได้เห็นร่องรอยความงดงามในอดีตของวัดแห่งนี้ สิ่งที่น่าสนใจมากๆ อย่างหนึ่งของวัดเจ้าย่าก็คือ ปัจจุบันมีถนนตัดผ่านกลางวัด ทำให้วัดถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งคือ เขตพุทธาวาสทางฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์ประธานและพระวิหาร และเขตสังฆาวาสทางฝั่งตะวันตกที่ติดกับคลองสะบัว นอกจากนี้ยังมีซากโบราณสถานอีกสองหลัง เป็นอาคารก่ออิฐทรงกลม ตั้งอยู่ทางเหนือของเขตพุทธาวาส สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นอาคารสำหรับนั่งวิปัสสนา เพราะพื้นที่ภายในค่อนข้างแคบมากค่ะ ติดกับวัดเจ้าย่าทางช่องจะพาทุกคนไปบุกวัดร้างสุดหลอนที่อยุธยา แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้ว นั่นก็คือวัดแร้งค่ะ วัดแร้งตั้งอยู่ทางทิศเหนือนอกเกาะเมืองอยุธยา ฝั่งตะวันออกของคลองบางปลาหมอ หรือคลองผ้าลาย ซึ่งเป็นคลองเล็กๆ ที่แยกจากคลองสะบัว แล้วไหลไปบรรจบกับแม่น้ำลพบุรี ตรงข้ามกับพระราชวังหลวงในปัจจุบัน เรื่องราวของวัดแร้งนั้นมีความน่ากลัวและน่าสนใจมากๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่มีการสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้น่าจะเป็นวัดเดียวกับที่ปรากฏในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งบันทึกเหตุการณ์ที่ขุนพิเรนทรเทพและพวกได้นำศพของขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์มาเสียบประจานไว้ โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวแล้วใช่ไหมคะ ลองนึกภาพตามนะคะทุกคน ในพงศาวดารได้เล่าว่าขุนพิเรนทรเทพได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจจากขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ โดยใช้จังหวะที่ขุนวรวงศาธิราชเสด็จโดยเรือพระที่นั่งไปยังคลองช้างเถื่อนที่พเนียดวัดย่านหัวรอ เมื่อขบวนเรือแล่นมาถึงปากคลองสะบัว กองกำลังของขุนพิเรนทรเทพที่ซุ่มอยู่บริเวณคลองบางปลาหมอก็ได้เข้าสกัดจับ ทั้งสองพระองค์ถูกปลงพระชน และนำศพมาเสียบประจานที่วัดแร้ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ มีการสันนิษฐานว่าอาจจะมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างกองกำลังของทั้งสองฝ่าย จนถึงขั้นตะลุมบอนกันในแม่น้ำขุนวรวงศา น่าจะเสียเปรียบเพราะถูกซุ่มโจมตี ทำให้ต้องล่าถอยไปทางคลองบางปลาหมอ และสุดท้ายก็มาเสียท่าให้กับขุนพิเรนทรเทพที่บริเวณวัดแร้งแห่งนี้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันวัดแร้งกลายเป็นวัดร้างไปแล้ว แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ยังคงถูกเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้วัดแร้งกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความน่าสนใจและน่าค้นหาสำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์และเรื่องราวลี้ลับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ไปไหนมา BYนันนี่สนุกในทุกที่ ท่องเที่ยวทั่วไทยมีแต่เรื่องน่าเรียนรู้ เที่ยววัดสบายใจ ทำบุญให้มีความสุข ชีวิตมีสีสันทุกวัน เราจะเดินทางไปต่อด้วยกัน Nunny พาเที่ยว ทุกที่ไม่เคยเหงา มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะเราจะเที่ยวไปด้วยกัน เดินตลาด ทานขนม ชมวิวท้องฟ้าฟ้า ความสุขเกินบรรยายทุกวันคือวันดีๆของเรา ท้องทะเล สายลม พัดพาใจสบาย เดินเล่นริมหาดทรายลืมวันเวลาที่เคยเศร้าโยนทิ้งไป Nunny พาเที่ยวทุกที่ไม่เคยเหงา มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเราจะเที่ยวไปด้วยกัน ไปด้วยใจกับทีมงานไปไหนมา BYนันนี่ ไป ไปด้วยใจกับทีมงานไปไหนมาBYนันนี่